ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ วันนี้พาลูกชายออกมายืนข้างนอก เอาช่างมาเสริมเหล็ก ด้านล่าง ช่างทำเสร็จแล้ว ช่างทำเสร็จแล้ว จะพาลูกเข้าบ้านกลัวฝนตกอากาศครึ้มวันนี้ กลัวฝนจะตก เอาออกมายืนข้างนอกมื้อเช้าแม่หน่อยแล่นลัดเมื่อเช้าเลยเมื่อยจนเมื่อยเลย สิแล่นไปหาตาช้างเพิ่นอยู่ปลูกอยู่ข้างๆพุ่น พุ่นสิแล่นไปหาช้างงาเพิ่นอยู่พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น งายาวๆพุ่น แม่น้อยแล่นลัดจนเหี่ยแตกแม่น้อยก็ย้าน แล่นไปชนช้างงาเพิ่น ช้างงาเพิ่นบ่ได้มักช้างน้อย ก็กลัว ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ฝนจะตก เดินแม่น้อยหน่าพาลูกเข้าบ้านเร็วไปอาบที่น้ำที่บ้าน มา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  ง่วงนอนแล้วนะแต่ยังไม่นอน อย่าวิ่งเดิน อย่าเรียนอย่าเรียนอย่าเรียนค่อยๆค่อยๆ ไปเข้าคอก คอกอยู่ไหนนั่นนั่นนั่น เด็กดื้อเด็กดื้อ ดื้อมาก จะวิ่งอย่างเดียว ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมพี่ไข่ตุ๋นอยู่พี่ไข่ตุ๋นอยู่ข้างหน้านะนั่นนั่น แม่เนี่ยนะเห็นพี่ไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นระวัง ไข่ตุ๋นระวังนั่น นอนเฮ็ดหยังละวะ หือ โอ้ แม่หน่อยน่ะขั้นหาง <laughs> อยากตีหาง ลุกขึ้น เอาเอามึงมึงเฮ็ดหยังนั้นเฮ็ดหยังนั้น อุ๊ยอุ๊ย แม่คันหางแม่คันหาง <laughs> ยังบ่ทันหอดขอกเลย ลุกขึ้น โหลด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  โหลดโหลด ไปไปเข้าคอก คุณแม่คุณแม่ ไปไปไปเข้าคอกก่อนเอา ไก่ตุ๋นกับพ่อไก่ตุ๋นวันนี้ <laughs> บ่ย้านครับบ่ย้าน <laughs> ไปไปไปนั่นสิเลียนเข้าดากรถเด้อนั่น สิเลียนส้นรถเด้อนั่นโอ้ เลียนอย่างเดียวเลยเอาเอาว้าวให้ วิ่งอย่างเดียวเลย ไปเข้าไป ไป ไปเข้าไป นั่นนั่นนั่น นั่น เข้าไปเลยจ้าเข้าไปเลย ดึงประตูมาก่อนขั้นหนึ่ง อย่า ต้องรีบปิดประตู รีบปิดประตู ไม่งั้นไม่ได้นั่นนั่น แม่ลูกตัวแสบ คุณแม่ก็แสบ คุณลูกก็แสบ <laughs> บ่ฮ้อนดอก ถ้าฮ้อนก็สิพาเองดอก มื้อเช้าก็บุญหลุดบุญพาลูกออกไปพุ่นได้แม่ ตัวยู่หลวม ตัวยู่หลวมเมื่อเช้า ช่างทำเสร็จแล้ว เสริมเหล็กด้านล่าง ให้แข็ง เวลาเขาขึ้นเหยียบจะได้ไม่หัก เสริมเหล็กด้านล่างค่ะ
มา มามา โอ้ย
เด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยตัวแสบ
มาพี่มา
ยังไม่นอนวันนี้ เช้านี้ยังไม่นอน นอนนิดนึงตั้งแต่เช้า ไม่มีน้ำอาบแล้ว โอ้น้ำเปิดใส่ไว้นั่นนะ จะอาบบ่แต่ว่าบ่ได้ปิดถัง
จะได้บ่ปิดอันนี้
ไม่ได้ปิดถัง
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวสร้างจะเฝ้าไป จะจะจะให้สร้างขุดหลุม แต่สร้างขุดหลุมซอยตั้งเสาซอยก่อน <laughs> เดี๋ยวช่างขุดหลุมช่วย ช่างเชื่อมเสร็จแล้ว จะให้ขุดหลุมแล้วก็เทเสา ไปอาบน้ำอ่ะ เร็วๆ ไป <laughs> เอาสายยางฉีดเลย สายยางฉีดเลยครับ เด็กดื้อมาก น้ำไหลบ่แห้ง เอาน้ำสวนสัตว์ น้ำหลวงพ่อ อันนี้น้ำวัด น้ำหลวง หลวงพ่อบ่เปิดมาแห้งเนาะ แต่เพิ่นเปิดมาแห้งมันก็แห้ง
กินคุณเขาพากันกินเลย
เอาแม่ก็หิวน้ำลูกก็หิวน้ำ
เดียวกัน
ลูกก็หิวแม่ก็หิว <laughs> ดึงใส่เลยได้ดึงดึงใส่ยางใส่เลย เห็นแม่กินเนาะ เห็นเห็นแม่กิน กินน้ำกับสายยาง ก็ตะวันบอกว่าได้นอนก็เสิน ก็เห็นแม่กินก็เลยเลียนแบบแม่ แม่พาเฮ็ดจะได้เฮ็ดเบิ่งเบิ่งว่านั่น แม่พาขุดหลุมก็ขุดหลุมเนาะ เตะหม้องใดเป็นหลุมหมด เอ้ย เป็นหลุมหมดเนาะแม่พาแมคโครเนาะแม่แม่น้อยหนาเป็นแมคโคร พาลูกขุดหลุม เป็นยังไงครับ เมื่อยบ่มื้อนี้ยังบ่ทันได้นอนเลย นอนนิดนึงแต่แต่บ่ทันได้ออกกอกแต่เช้า
เพราะว่าอยู่นี่มันมีสร้างหลายแล้วมันบ่มีสร้าง เอาอยากได้สร้างสู้มันก็บ่อึด
เอานอนในหลุม
เฮ้ย เอา
เออ เออ หิวนอนเลยนั่น <laughs> หิวนอนแล้วแม่แม่หิวนอนแล้ว
เก้าเดียวสามเดือนสองเดือนกว่าเป็นหมาไว้ครับเลย
ง่วงแล้ววันนี้ยังไม่ได้นอนนอนนิดหนึ่งตั้งแต่เช้าเช้า ยังไม่ได้นอนอีก ง่วงแล้ว
โอ้ข่อยมันสร้างสดใสคือของมันเด้อ
เพลีย
เอ้ยทับทิม เออ แต่ว่าลมขึ้นทางหนึ่งหวานนี่แล้วทางหนึ่งเขาบ่ตีนของมันแล้วคือของมันอยู่แปดเดือน เออ สร้างมันก็รู้คือของมันนำมันให้มึงวังหมู่บ้านนี่ล่ะคือเนี่ยไปจับมันวังมัน การบ่หายนี่สดใสเลยปกติแหละคนเนาะ
ผมง่วงแล้วครับแม่แม่ นั่นทาแป้งข้างหนึ่งแล้วนั่น ทาแป้งแล้ว
มันบ่ฮู้เรื่อง
<laughs> ถ้าแม่บ่พาตกใจก็บ่เป็นหยัง สำคัญแม่นั่นล่ะ เออ ก็มีแต่แม่นั่นล่ะพาเป็น
อายุมันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยล่ะสำคัญแม่นี่ล่ะ
ถ้าแม่ ถ้าลูกบ่พาถ้าแม่บ่พาเป็นเออ
เออ
ถ้าแม่บ่พาเป็นก็อยู่ซื่อซื่อนั่นล่ะ ยามเห็นหมูเห็นหมามาลูกบ่ได้ย้านดอก มีแต่แม่ พาประท้วง ลูกก็ย้าน เอา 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 ง่วง <laughs>
หลวงพ่อองค์นี้แล้วเรามาเรามาจาก
อืม <laughs> เป็นหยังแต่ง่าเขาหัก ย้านไปเสียบคาง่าเขาอยู่นั่นติ <laughs> ง่าเขาหักใกล้ตัว <laughs> เสียบเกเรอยู่คาง่าเขาเฮ็ดจั่งใด ชนะแล่นลัดเอ้อ เจ็บบ่ <laughs> ดื้อบ่รู้ย้านไผเนาะ ไปอย่างเดียว ถ้าหมู่มาเล่นเขามาเล่นนำนี่ ดุดเข้าท้องเขาได้ อรไทยมาเล่นนำนี่ อู้ย แล่นดุดสิกินนมเขาบัดนี้อรไทยก็เสียวแม่นบ่ เสียวขาก็สินอนลง <laughs> สิมีมื้อนั้น โอ้ เสียวจนว่า <laughs> บ่ย้านไผจักคนเนาะ แต่บ่คือพลอยใด พลอยรู้จักย้านช้าง บ่กล้าเข้าใกล้ดอก อันนี้บุกอย่างเดียว
เนี่ยหนังกำลัง
พร้อมบวกอย่างเดียวครับ ไปไปนอนเร็ว นอนได้แล้ว นอนได้แล้ว
งอดอกงอคนไหนจังซั่นละ
บ่ สิเซาบ่ ทาแป้งแล้วครับแม่แม่ทาแป้ง ไปนอนเลย <laughs> เดี๋ยวก็นั่ง <laughs> นั่ง <laughs> คันขา
เออเห็นน้อง เร็ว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 
คันขาคันขา ไป
มาเร็วมาเร็วเย้มามามา มาพี่ มา มาเร็ว
อาบน้ำออกก่อน
มาพี่
แดดร้อนๆนี่หดดินให้ซุ่มได้จั่งค่อยนอนได้นี่ คันบ่นอนเลยร้อน อากาศร้อน
มา พี่พี่พี่ เร็ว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 
ดันคอกเลย ดันออกนั่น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  ยังบ่ทันได้เอาเชือกมัด เปิดออกได้เลยตัว ฮู้วิธี อย่าเด้อบ่ทันได้มัดเชือกได้นี่ จะหาทางออกนะคะแม่แม่ หาทางออก อย่านะอย่านะเด้อเด้อ อย่านะครับ อย่านะครับ
ตามใส่หัวเดือด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ